Online Marketing คืออะไร และเราต้องทำอย่างไรถึงจะเห็นผลลัพธ์สูงสุด แม้ว่า Online Marketing จะเริ่มมีคนทำมา 15 ปีแล้ว แต่คำถามข้างต้นก็ยังคงหาคำตอบไม่ง่ายอยู่ดี เห็นด้วยใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าการทำ Online Marketing คือการทำเว็บไซต์สวยๆ ซึ่งสำหรับทุกวันนี้เว็บไซต์ที่ว่านั้นต้องเป็น responsive เว็บไซต์หรือรองรับอุปกรณ์มือถือ บางคนก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำ SEO Search Engine Optimization คือเทคนิคที่ทำให้เว็บไซต์ของเราได้อันดับดีขึ้นบน Google และการทำ PPC หรือ Google Adwords ก็สำคัญมากเช่นกัน ทำให้เราติดหน้าแรกโดยทันที บางคนก็บอกให้ทำ Social Media Marketing ให้สร้างตัวตนและสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เช่นบน Facebook Instagram หรือว่า YouTube แล้วอะไรกันแน่ที่สำคัญ จริงๆ แล้วไม่มีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ถูกต้องทั้งหมด เพราะที่คุณต้องการจริงๆ คือกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ เพื่อเชื่อมโยงการตลาดทุกช่องทางเข้าด้วยกัน ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่คุณจะประสบความสำเร็จบนการทำการตลาดออนไลน์ ให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืนและประหยัดงบประมาณ แล้วใครที่ช่วยคุณได้ AdsNow ทำได้ค่ะ เราจะทำการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันของธุรกิจคุณ และนำเสนอกลยุทธ์ทางการตลาดออนไลน์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับธุรกิจของคุณเท่านั้น หยุดการใช้งบประมาณอย่างสิ้นเปลืองด้วยการลองผิดลองถูก ติดต่อเราและให้เราช่วยคุณวันนี้ www.adsnow.com